พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งมาเลเซียในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพซึ่งตรงกับวันที่ 30 กรกฎาคม 2564 ความว่า สมเด็จพระราชาธิบดีสุลต่านอับดุลละเรยาตุดดินอันมุสตาฟาบิลละชาอิบนีอันมาฮุมสุลต่านฮาจีอามัดชาอันมุสตาอินบิลละสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งมาเลเซียพระองค์ที่ 16 กรุงกัวลาลัมเปอร์ ในโอกาสอันเป็นมงคลแห่งวันคล้ายวันพระราชสมภพของฝ่าพระบาทหม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีเพื่อฝ่าพระบาทมีพระพรรณนามัยสมบูรณ์และทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวมาเลเซีย หม่อมฉันเชื่ออย่างยิ่งว่ามาเลเซียและประเทศไทยในฐานะประเทศเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดกันมากที่สุดจะยังมีมิตรภาพอันมั่นคงซึ่งจะเป็นพลังอันไม่สิ้นสุดในการผนึกกำลังของเราเพื่อสร้างเสริมความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมือในกิจกรรมทุกๆด้านของทั้งสองประเทศต่อไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตสามเณรในโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาจังหวัดศรีสะเกษผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ เวลา 8:54 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณห้องประชุมวังสระปทุมทรงติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตสามเณรที่โรงเรียนโพสีวิทยาวัดบ้านโดดตำบลโดดอำเภอโพสีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษครั้งที่ 1/59 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ มีหน่วยงานร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทณที่ตั้งได้แก่สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริสำนักงานกปร.สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติกรมชลประทานกรมอนามัยกรมควบคุมโรคกรมส่งเสริมสหกรณ์กรมตรวจบัญชีสหกรณ์และโครงการส่วนพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ปีการศึกษา 2564 โรงเรียนมีบุคลากรรวม 12 รูปคน สามเณรนักเรียน 67 รูป มีผลการดำเนินงานโครงการพระราชดำริที่ผ่านมา เช่น แผนการจัดการน้ำของกรมชลประทาน ได้ขุดลอกสระน้ำติดตั้งเครื่องกรองน้ำ พร้อมเครื่องทำน้ำเย็นจะแล้วเสร็จในเดือนสิงหาคมนี้ ความคืบหน้าการก่อสร้างโรงอาหารและโรงครัวสำหรับสามเณรนักเรียน โรงเรียนกันทรลักษณ์ธรรมวิทย์ ของมูลนิธิฮันนำซิงฮาบันสกอร์สัจเทพ จะแล้วเสร็จในเดือนกันยายน 2564 ด้านโครงการส่งเสริมการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์และภาษาไทย มีคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษช่วยจัดหลักสูตรการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนอยากเรียนรู้อ่านออกเขียนได้ และมีทักษะพื้นฐานทางอาชีพ ในการนี้มีพระราชดำริให้เตรียมหาแนวทางส่งเสริมการเรียนการสอน รองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทดลองใช้สมาร์ททีวีและเทคโนโลยีต่างๆที่จำเป็น ให้สามเณรนักเรียนและเด็กในชุมชนได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน จะได้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นประโยชน์ต่อไป พร้อมกันนี้ได้ทอดพระเนตรกิจกรรมต่างๆ เช่น การสาธิตการสอนวิชาภาษาบาลีชั้นประโยค 1-2 กิจกรรมสหกรณ์นักเรียน ห้องพยาบาล และห้องสมุด การสาธิตการสอนวิชาเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 การนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสิ่งประดิษฐ์สมองกลฝังตัว การอนุรักษ์วัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นได้แก่ การทำธงใยแมงมุม การทำอาสนะ และการทำพรมเช็ดเท้า เวลา 12:55 น.เสด็จออกณห้องประชุมวังสะปทุม ทรงติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตสามเณรที่โรงเรียนพระปริยัติธรรมสามัญวัดบ้านโนนคูนวิทยาอำเภอโนนคูน จังหวัดศรีสะเกษครั้งที่ 1/60 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ มีหน่วยงานร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทณที่ตั้งรวม 8 หน่วยงาน เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โรงเรียนจัดการเรียนการสอนแบบแจกเอกสารแบบฝึกหัดไปยังวัดที่สามเณรพักอาศัย ติดตั้งโทรทัศน์ที่ได้รับพระราชทานพร้อมเครื่องรับสัญญาณดาวเทียมแบ่งเป็น 5 จุด กระจายตามวัดที่สามเณรพำนัก เพื่อให้การศึกษาไม่หยุดชะงัก ซึ่งในปีการศึกษา 2564 มีสามเณรนักเรียน 75 รูป จากวัดบ้านโพ 9 รูป วัดเหล่าเสน 13 รูป วัดบ้านโปร่ง 19 รูป วัดบ้านโนนคูน 5 รูป วัดนาจาม 23 รูป วัดบ้านเสียว 3 รูป และมีบุคลากรรวม 12 รูปคน ทั้งนี้โรงเรียนยังขาดอาคารเรียนถาวร ทุกวันนี้ใช้ศาลาการประเรียนเป็นที่จัดการเรียนการสอนชั่วคราว นอกจากนี้ยังประสบปัญหาด้านแหล่งน้ำ กรมชลประทานได้สนองพระราชดำริจัดหาน้ำให้แก่โรงเรียน โดยขุดลอกสระน้ำเดิมให้มีความจุเพิ่มขึ้น ติดตั้งเครื่องกรองน้ำพร้อมเครื่องทำน้ำเย็น คาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนสิงหาคมนี้ รวมทั้งจัดหาน้ำให้แก่หมู่บ้านใกล้เคียง มีแนวทางขุดลอกลำห้วยเจิก พร้อมก่อสร้างฝายขุดลอกหนองมะเกลือ พร้อมปรับปรุงอาคารบังคับน้ำ เมื่อแล้วเสร็จชุมชนจะมีน้ำพอใช้ตลอดทั้งปี สำหรับผลการดำเนินโครงการตามพระราชดำริด้านต่างๆ เช่น กิจกรรมห้องสมุด มีกิจกรรมส่งเสริมการอ่านอาทิ การทำหนังสือป๊อปอัพ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษช่วยจัดกิจกรรมออกค่ายส่งเสริมการอ่าน ช่วยจัดระบบหมวดหมู่หนังสือ จัดหาหนังสืออ่านเล่นและคอมพิวเตอร์เพิ่มเติม กิจกรรมการอนุรักษ์วัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น โรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเทศน์และทำนองอีสาน และมีปราชญ์ชาวบ้านสอนให้สามเณรนักเรียนทำพานบายศรีจากวัสดุธรรมชาติ เช่น ใบตองดอกไม้สด ส่วนกิจกรรมการงานอาชีพสอนทำปุ๋ยหมักจากมูลม้า ที่อาศัยอยู่ภายในวัดมากกว่า 10 ตัว โดยนำไปใช้ในแปลงปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่ของวัด และส่งจำหน่ายผ่านสหกรณ์โรงเรียน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมแปรรูปผลิตภัณฑ์จากข้าวไรซ์เบอร์รี่ทำเป็นข้าวแตนและสบู่ไรซ์เบอร์รี่ โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทให้ทุกคนพยายามศึกษาหาความรู้และสร้างเสริมทักษะเพิ่มเติมอยู่เสมอ ทั้งทางโลกและทางธรรม
ทุกท่านตอนนี้ก็ ต้องนอกจาก สร้าง ความรู้ความสามารถของแต่ละคนซึ่งจะต้องมี หลายอย่างที่เพิ่มเติมขึ้นมากว่าที่เคยทำ เรื่อง งานที่ อย่างงานอาชีพงาน เกษตรงานแล้วก็ความรู้ ในเรื่อง หนังสือหนังหาก็ต้องหรือว่าทาง อิเล็กทรอนิกส์ คอมพิวเตอร์นี่ ก็เป็นความรู้ที่ ต้องเพิ่มขึ้นมา ก็หวังว่าคงจะต้องปรับตัวให้ได้กับอีกอย่างคือความรู้ในเรื่องสุขภาพอนามัยให้ รักษาตัวเองให้แข็งแรงห่างภัยจากไกลจากโรคภัยไข้เจ็บที่ ก็จะมาโจมตีเราได้ ทุกเวลา ก็หวังว่าทุกคนจะปลอดภัย
โรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์รับมอบเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทานเพื่อเพิ่มศักยภาพและประสิทธิภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 ที่ห้องประชุมอาภากรอาคารผู้ป่วยนอกชั้น 5 โรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์จังหวัดชุมพร แพทย์หญิงปัทมพันธ์อนันตาพงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่ร่วมพิธีรับมอบเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทานจำนวน1เครื่อง ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี องค์นายกกิตติมศักดิ์และองค์ประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนา พระราชทานงบประมาณจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆ จะซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นต่อการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 เพื่อพระราชทานแก่โรงพยาบาลทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถนายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย โปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากนำถุงยางชีพพระราชทานไปมอบให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดตากณหอประชุมที่ว่าการอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานผู้แทนในการรับมอบและนำถุงยางชีพพระราชทานถวายแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน 25 รูปและมอบผู้แทนชุมชนเพื่อนำส่งต่อยังผู้ประสบอุทกภัยที่ได้รับความเดือดร้อนในครั้งนี้จำนวน 500 ชุด ที่อาคารศรีจุลทรัพย์โปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากนำอาหารปรุงสุกพร้อมรับประทานไปมอบให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 อย่างต่อเนื่องวันละ 4,000 กล่องแบ่งเป็น 2 มื้อ มื้อละ 2,000 กล่องโดยคัดสรรจากผู้ประกอบการรายเล็กในเขตปทุมวันที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 ซึ่งได้รับความช่วยเหลือไปกว่า 70 ร้านค้ามีสำนักงานเขตปทุมวันนำไปส่งมอบให้กับประชาชนและแคมป์คนงานในเขตปทุมวันโดยปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด